สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านลงมายังไร่มันสำปะหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามคำเรียกร้องนะครับแล้วก็ก่อนที่จะลงรายละเอียดก็ฝากสวัสดีนะครับในส่วนของพี่น้องที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับก็คลิปผมเนี่ยคนที่ดูเยอะที่สุดก็คือในไทยนะครับประเด็นลำดับสองคือลาวนะครับและลำดับสามก็คือในเกาหลีใต้นะครับเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะเกาหลีใต้เนี่ยก็มีความสนใจนะครับแล้วก็เผื่อเอาไว้ว่าเผื่อกลับมายังประเทศไทยก็จะมาทำในส่วนของเกษตรกรเพราะฉะนั้นก็ดูไว้ก็ฝากสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของประเด็นตามคำเรียกร้องหลายๆท่านนะครับมีคนถามมานะครับว่า ในช่วงระหว่างมันซึ่งเป็นช่วงที่ผมเรียกว่าวัยรุ่นเนี่ยควรจะใส่ปุ๋ยแบบไหนดีนะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยผมย้ำตลอดนะครับความสำคัญของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม เดือนเหมือนกับชีวิตในช่วงวัยรุ่นถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะเติบโตให้หัวให้ผลผลิตดีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นพูดประเด็นปุ๋ยนิดนึงก่อนอื่นต้องยอมรับนะครับว่ามันเนี่ยไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรดีหมดนะครับก็คือใส่ดีหมดแต่ท่านต้องดูนะครับว่าปุ๋ยไหนมันให้มันมันมันให้มันคุ้มทุนนะครับแน่นอนปุ๋ยเคมีเนี่ยใส่เห็นผลแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดนิดนึงว่าในช่วงมัน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยจะใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่มัน ต้องการการบำรุงต้นนะครับช่วงนี้เขายังไม่ออกหัวเท่าไหร่เขายังเป็นรากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือบำรุงต้นให้ดีนะครับก่อนที่หลังจากสามเดือนขึ้นไปเขาจะลงหัวแล้วเราไปบำรุงหัวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสามเดือนเนี่ยก็คือเราใส่ปุ๋ย ถ้าท่านไม่รู้จักจะใส่ปุ๋ยอะไรใส่สูตรเสมอก็ได้ครับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหรือถ้าอยากจะเน้นจริงๆให้ถูกหลักจริงๆก็คือใส่ไปเลยนะครับปุ๋ยที่มีตัวแรกนะครับก็คือธาตุไนโตรเจนเนี่ยมากที่สุดก็คือ เอ็น พี เค เนี่ยมีธาตุตัวแรกมากที่สุดอย่างเช่นผมก็จะใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับก็คือตัวนั้นจะจะบำรุงนะบำรุงในส่วนของลำต้นใบนะครับเพื่อให้เขาเตรียมที่จะลงหัวนะครับหลังจากนั้นก่อนที่เลยสามเดือนไปก็จะไปบำรุงหัวในส่วนของปุ๋ยระเบิดหัวซึ่งผมพูดไปในคลิปแล้ว หรือหลายๆท่านช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งโหกระสอบหนึ่งแพงนะครับ เอ่อยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ย กระสอบหนึ่งก็พันกว่านะพันสี่พันห้านะครับปีนี้แพงเพราะฉะนั้นทางเลือกอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถที่จะใช้ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับปุ๋ยพวกนี้ก็จะถูกแต่ข้อดีของปุ๋ยพวกนี้คือสามารถที่จะ พืชเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกแล้วก็เวลาฉีดเนี่ยมันมันไม่ลงไปยังข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นวัชพืชก็จะไม่ได้ปุ๋ยตรงนี้ไปด้วย ข้อดีอย่างนี้ก็คือสามารถฉีดได้บ่อยนะครับเนื่องจากราคาถูกเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีพื้นที่ในการปลูกมันไม่เยอะดูแลดีๆมันฉีดปุ๋ยน้ำนะครับอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง หรือบางท่านจะเห็นโฆษณาฮอร์โมนนู่นนี่นั่นดีนะครับ ผมก็ย้ำว่าดีทุกอย่างนะครับดีทุกฮอร์โมนนะครับฉีดไปเลยนะครับ ขอให้ดูในเรื่องราคาแล้วก็ ในส่วนของส่วนประกอบของธาตุที่เป็นปุ๋ยในนั้นก็พอนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยประคบประหงมเขาดีๆนะครับถ้าจะให้ปุ๋ยถ้าไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่สูตรเสมอไปเลยหรือถ้าอยากจะเน้นจริงๆก็คือใส่ตัวที่มีธาตุตัวแรกเป็นหลักมากที่สุดนะครับก็คือ ธาตุไนโตรเจนนะครับมากที่สุดตัวนั้นก็จะไปเพิ่มในส่วนของบำรุงต้นบำรุงใบหรือถ้าจะใช้ปุ๋ยเกล็ดก็เขาแนะนำว่าฉีดได้ทุกสิบห้าวันก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับก็คือบางท่านก็อาจจะดูแลดีๆหน่อยในช่วงแรกหรือบางท่านมีฮอร์โมนหลายๆฮอร์โมนขายนะครับก็ก็ฉีดไปเลยนะครับก็คือดีหมดแล้วก็อาจจะฉีดประมาณสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งหรือใช้ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็หว่านไปเลยนะครับดีหมดนะครับปุ๋ยก็คือฝากไว้อยู่ที่ว่าเราดูแลในช่วงที่เหมาะสมในส่วนของ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ ช่วงนี้มีปุ๋ยอะไรก็คือใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดีหมดแต่ที่ผมย้ำตลอดถ้าจะให้ดีจริงๆก็คือต้องมีธาตุตัวแรกมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับก็มีการรายการดีๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรมาแลกเปลี่ยนรู้กับทุกท่านครับขอบคุณครับ